ดึงฝาขึ้นมาก่อนเหรอ
เอ้ามันดึงมันดึงได้เหรอ
ทำอย่างนั้นนะ โอ๊ย
เซอร์ไพรส์กำหมัดแล้วนะ
ทำทำงานอ่ะได้แล้วได้พี่รีบปิด
หนูแกะด้านข้างมันขึ้นมาลูก
ไฟเลยก็ได้ครับ
ปิดไปใช่ไหมฮะ
ปึ๊บ
แกะด้านข้างมันขึ้นมาก่อน
โอเค
เอออีกสองอีกข้างนึงอีกข้างนึงด้วย
อืม
อ่ะแล้วหนูก็บีบมาให้แหลมๆอ่าอย่างนี้ค่ะ
อ่าแล้วก็หั่นหั่นตรงนี้
อ๋อ
อ่า
นี่นะครับทุกคนอุ้ยขอโทษครับนี่นะครับทุกคนเป็นวิธีการเปิดใหม่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้
มันไม่เขาเปิดกันอยู่แล้วครับเมื่อกี้คือแบบใหม่
สำหรับใครที่ยังไม่เคยเปิดนะครับสามารถเปิดแบบผมได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยสร้างดีๆค่ะเออ อ่ะมองมีดค่ะ
กำลังขอความช่วยเหลืออยู่นะพี่
โอ้ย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 เออเทเทไป
โอเค ลงไปจอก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 
เกมนี้เหมาะกับวิชัยจริงๆเลย
โอเค นมสดพร้อมทานแล้วครับทุกคน
กะทิ
อ่า
อ๋อ
แป้งประมาณครึ่งช้อน
แล้วเราก็ต้องเอาแป้งลงไปครึ่งช้อนนะครับทุกคน
อ่าอ่า
นะ
โอ้ยวันน้อยไปน้อยไปลูกน้อยไป
นี่
อะไร
แม่แม่ในแชทเขานี่แล้วนะตำนานผักบุ้งลอยไฟกันแล้วนะ
จ๋า ครับเชฟผักบุ้ง
เคี่ยวพอให้มันหนืดหน่อยแค่นั้นแหละก็เสร็จ
ให้กะทิแตกมันเหรอฮะ
ไม่ต้องถึงกับแตก
วิลลี่หิวแล้วครับหิวแล้วครับ
โอ้โห
เร็ววันนี้ครับคุณมีเวลาอีกสามนาที
สาคูสาคูผมว่าทำนะ
ขาคู่ผมทำนี่ผมถืออยู่กับมือ
เออ
ทุกคนเป็นไงครับน่าทานไหมครับ
พูดพูดแล้วก็ชัดๆว่าผมเป็นคนทำเอง
ผมเป็นคนทำเองครับ
ขอชัดกว่านี้
กะกะปินะทุกคน
กะปิอะไรวะ
อ๋อกะทิหมายถึงกะทิ
เนี่ย อ้าย
วันนี้เมนูของเราคือสาคูกะปิกะปิเปียก
มีอะไรอีก
กะปิครับกะปิเปียก
กะปิทุกคนอยากกินกะปิไหมครับ ห้องปิดจริงๆเลย
สาคูกะปิเปียก
กะปิเปียก แค่เห็นพี่บิลลี่กินผมก็มีความสุขแล้ว
อร่อยจริงครับทุกคน น้ำตาลเราใส่น้อยมากเลยนะ
ใช่จริงๆผมว่าขาดหวานไปอีกนิดเดียวผมว่าถ้า
แค่นี้ยังหวานไม่พออีกเหรอ
ถ้ามีพี่ก็หวานพอครับ พามพามพามผมให้เก้าทับสิบครับทุกคนเพราะว่าจริงๆยังขาดเรื่องความหวานอีกนิดนึงครับ แล้วพี่ให้เท่าไหร่ครับ
พี่เหรอครับ พี่ให้เท่าเซ้งเลยเซ้งให้เท่าไหร่พี่ก็ให้เท่านั้นอะ
ผมให้ร้อย
เต็มสิบ
ก็ผมให้คุณมากกว่า ตามแต้มแต้มแต้มโอเคครับ
ทุกคนครับ
<laughs>